เอ้าเรียบร้อยนี่เป็นไงเพื่อนๆเป็นไงเป็นไง ป่าป่าน้ำท่วมเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เป็นไงอุ้ยของแท้บนเพื่อนเบิงเบิงครับเบิง หูได้ปนแบบสุดๆนะมือนี่นะแซ่บคุยคำไม่ใหญ่อะ เบิงลองเบิงครับนี่ ว่าชิไว้คือ คลิปนั้นมอเพื่อน มาเบิงกันเลยครับนี่ อันแรกขย้อนไปก่อนครับเอ้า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 อุ้ยรู้เรื่อง อุ้ยเป็นไงครับ อันนี้ที่จริงผมไม่อยากอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งไม้ครับเบิ้งไม้นี่นี่นี่เหยื่อเขาน่ะ หลายคนยังไม่รู้ว่าหอยเชอรี่นี่นะเป็นเหยื่อเป็นอาหารชั้นดีของ ของปลาดุกเลยนะครับเพื่อน เอา เอาเอา เบิ้งไม้เพื่อนเบิ้งไม้ นะเขามาปักไว้ครับนะ หอยนะครับหอยเชอรี่เพื่อน อาหารสันดีเลยแหละเพื่อนๆเอ้ย นี่ครับ เธอล่ะเฟซอีกคันหนึ่งอ่ะ เอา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 เพื่อนเป็นไหนเป็นไหนเพื่อนเอาอุ้ยตัวไหนเพื่อนอุ้ย อุ้ยหลุด เพื่อนอุ้ยหลุด อุ้ย มาไหมเอามาครับอุ้ยเบิ่ง ตัวใหญ่แห้งครับเพื่อน อุ้ยหลุด อุ้ยอุ้ยมัน อุ้ยเพื่อน ปลาน้ำท่วมน้านะครับนะ อุ้ยนี่เนื้อครับเพื่อน เบิ่งไหมเบิ่งไหม เนื้อนี่เขาใส่แบบนี้กันเลยครับเพื่อน อุ้ยหลุด ตัวใหญ่แห้งครับยายนะ อุ้ยเสียดายดิ หลุดเพื่อนๆ เบิ่งไหมเบิ่งไหมครับ เสียดายเสียดายแห้งอีหลียานี่ เอาไหมครับเพื่อนๆเอาไหมเดี๋ยวรอรอเบิ่งไหมครับนะ เอ้าเรียบร้อยนี่เป็นไงเพื่อนๆเป็นไงเป็นไง ป่าป่าน้ำท่วมเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เป็นไง อุ้ยของแท้บนเพื่อนเบิงเบิงครับเบิง หูได้ปนแบบสุดๆนะมือนี่นะแซ่บคุยคำไม่ใหญ่อะ เบิงเบิงเบิงพี่น้อง โอ้ย ได้การบ่สุนเจ้าว่ะนี่นี่เพื่อน เบิงป่า นะหอยเชอรี่เป็น สั้นดีเลยนะครับนะ หอยหอยเชอรี่เป็นอาหารสั้นดีของปลาดุกเอาไปลองเบิ่งเพื่อนๆ โอ้ย นะ เหลืออีกตัวนี้นะพี่น้องนะ นี่นี่เบิ่งปลาครับ เบิ่งปลานี่ หอยเชอรี่เพื่อนนี่ บัดนี้บ่ต้องบ่ต้อง inbox มาถามนะครับนะนี่ สดสด เพื่อนๆสดสดเลย นะแต่สิกินไว้หรือกินไว้หรือกินซ่า กินไว้หรือกินซ่า อยู่ที่ว่ามองหันปลาหน่อยหรือปลาหลายนะครับนะ หอยเชอรี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนๆเบิ่งเลยหอยเชอรี่นะครับนะหามาไว้ใส่ปลาดุก สุดยอด ปะ นี่ก็ขอตัวนะครับนะ เดี๋ยวขอตัว เอาปลาดุกสองตัวนี่ไปปนซะก่อนนะครับนะเพื่อนๆนะเบิ่งครับไส้ สุดๆเพื่อนๆ ปลาอยู่ในไหนานะครับนะ เบิ่งบรรยากาศไหนาเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ เบิกใหม่นะมีคาถาเรียกเพื่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพื่อน นี่ ก่อนอื่นนะเพื่อนนะ หอยเชอรี่เป็นอาหารสั้นสั้นดีเลยนะครับนะของปลาดุกนะ เอ้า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  ขาด เพื่อนขาด ปลาตัวใหญ่แห้งครับ สุดยอดปลาน้ำท่วมครับนะบูรูมันลุดออกจากมาบอไปแน่นะเพื่อนนะอันนี้น้ำท่วมครับนะยังทำได้รถเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวไปหาเบ็ดมาใหม่ก่อนเพื่อนไปบ๊ายบายครับสวัสดีครับ